ดีมาก ไม่อยากทำอะไรเป็นรางวัลบ้าง โอเคครับแล้วก็เขาแกะ
พี่ปองให้ตดยาก
กัดเนาะกัดเนาะ จุดก็ได้จุด ดีดี นี่ชีสมันบางชื่อ โอเค ดีนะเป็นอาหารต้องมีบางคน
โอ้อีกนาน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาด้วย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บทีจุ๊บจุ๊บ จุ๊บปากจูด้วยน่ารักโอเคหันมามองปุ๊บปุ๊บโอเคยิ้มหวานๆปุ๊บปุ๊บเยี่ยมโอเค thank you
พิ้งค์พลอยแป๊บนึง นี่ค่ะ ไม่เอารางวัล เอารางวัลกลับมาก่อน เอารางวัลกลับมาเอารางวัลให้พี่กันถือ
รางวัลเออรางวัลบ้างเออ
ให้พี่กลับบ้านแล้ว
โอเคไป
ใส่ portrait ยังพี่ปอง
เห็นค่ะเห็นค่ะสวยค่ะ
portrait เอายัง portrait แต่ว่ามันต้องเข้าไปอีก
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะนางสาวไทยอ่ะที่แบบเป็นผู้ประกวดเนี่ยแล้วก็ท่าเนี้ย
มงลงเหรอคะ
อะไรนะ
เออนะเป็นท่าแบบอย่างเงี้ย
portrait portrait มา
เดี๋ยวขอเป็นต้นหน่อยครับ
มาขอเต็มตัวหน่อยมา ไม่เห็นรองเท้าอยู่นะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนรองเท้าแล้วค่ะพี่
โอเคจ้าไม่เห็น อ่ะพี่ปองลุย เดี๋ยวคนเดินแป๊บเดียวคนเดินแป๊บเดียว เอาไปเลยครับ นี่ตุ๊กตา ขาวมาก
ต้องเติมว่าบาร์บี้นะเขาเติมให้เองก็ใส่กับบาร์เขาเติมเอง
รอ
โอเคค่ะ
จ้าจ้าเอาขอ close up จ้า beauty shot beauty shot ไปที ดีสวยมาก เลิศ มอง หันไปทางนู้นแล้วก็มองไหล่ตัวเอง มองไหล่มองไหล่ขวาบิดตัวไปทางนู้นบิดตัวตรงนี้โอเคมองไหล่มองไหล่ตัวเอง สวยเลิศ แล้วก็หันมามองกล้องนิดเดียวขอเห็นฟันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคเอามือขวาขึ้นมา สวยงามโอเคมองกล้องนิดเดียวเลิศ perfect ขอบคุณครับ
สวย สวย
ผ่านกัน
perfect perfect
ไปไหนนะ ไม่อยู่ข้างหลัง
เก็บ